คาถาขอหวยจากต้นไม้ตั้งนโมสามจบแล้วเอวนาพระคาถานโมตัสสะพระวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัะนโมตัสสะพระวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัะ ภาวนาพระคาถาว่าพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะมพทะจะพระกากะอิติสุขโตอรลหังพุทโธนโมพุทธายปัทถวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังสัมปติชามิสัมปติชามิสัมปติชามิ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานมะพทะจะพภะกักสอิติสุขโตอะระหังพุทโธนโมพุทธายะปัทถวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังสัมปติชามิสัมปติชามิสัมปติชามิพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานมะพทะ จ่าพากะกะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนัโมพุทธายะปัตถวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังสัมปติชามิสัมปติชามิสัมปติชามิ